สวัสดีครับ ผมนาย Tanakon Koosuwan นิสิตคณะศึกษาศาสตร์สาขาวิชาคณิตศาสตร์ชั้นปีที่ 4 อุทัยธานี เมืองพระชนกจักรี ปลาแรดรสดี ประเพณีเทโว ส้มโอบ้านน้ำตก มรดกโลกห้วยขาแข้ง แหล่งต้นน้ำสะแกกรัง ตลาดนัดดังโคกระบือ ก็ที่ได้ยินไปเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นคำขวัญประจำจังหวัดของจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าเต็มไปด้วยแหล่งท่องเที่ยวทั้งทางธรรมชาติและก็ทางวัฒนธรรมนะครับ ซึ่งจริงๆ จังหวัดอุทัยธานีก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆอีกนะครับ เช่น ชุมชนเก่าแก่นะครับ ถนนคนเดินตรอกลงยา วัดท่าซุง หุบป่าตาด วัดถ้ำเขาวง แล้วก็แก่นมะกรูดนะครับ แต่จังหวัดอุทัยธานีเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้นะครับ ยังมีเป็นประเพณีที่น่าสนใจมากๆครับ อีกประเพณีหนึ่งนั่นก็คือประเพณีบุญบั้งไฟนะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่า จริงๆแล้วบุญบั้งไฟเนี่ยเป็นประเพณีของทางภาคอีสานทำไมถึงมีการจัดขึ้นในจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ก็เหตุผลก็คือในจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยมีชาวอีสานนะครับจำนวนมากนะครับที่ย้ายอพยพเข้ามาอยู่ในเขตของอำเภอลานสักแล้วก็อำเภอทับทันนะครับ จึงทำให้มีการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของชาวอีสานหลายๆอย่างเกิดขึ้นนะครับ ก็ซึ่งประเพณีบุญบั้งไฟเนี่ยเป็นประเพณีที่มีความเด่นชัดและน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ประเพณีบุญบั้งไฟนะครับ ก็มีที่มาจากตำนานของชาวอีสานนะครับสองเรื่องนะครับ นั่นก็คือตำนานผาแดงนางไอ่นะครับ เรื่องแรก ในตำนานเรื่องผาแดงนางไอ่เนี่ยก็จะมีการเล่าถึงเกี่ยวกับการแข่งขันจุดบั้งไฟเพื่อถวายแด่พระยาแถนนะครับ เพื่อให้ฝนเนี่ยตกต้องตามฤดูกาลนะครับ โดยพระยาแถนเนี่ยก็คือเป็นเหมือนเทวดาที่คอยดูแลฝนฟ้าอากาศเพื่อให้ตกต้องตามฤดูกาลอย่างนี้ครับ ส่วนอีกเรื่องก็จะเป็นเรื่องของตำนานพญาคันคากนะครับ โดยเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เล่าเกี่ยวกับประเพณีบุญบั้งไฟโดยตรงเลยนะครับ ว่าที่มาที่ไปยังไง ก็คือ พญาแถนเนี่ย เป็นคนที่ชอบบั้งไฟมากๆเลยนะครับเป็นคนที่ชอบไฟ จึงให้เนี่ยชาวบ้านเนี่ยจุดบั้งไฟเพื่อไปถวายแด่ตนนะครับเพื่อให้ ในทุกๆเดือน6ครับแล้วตนเนี่ยจะให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลครับแต่มีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ย มีพญาคันคากนะครับประสูติขึ้นบนโลกมนุษย์ครับ แล้วก็ พญาคันคากเนี่ยเป็นผู้มีบุญญาธิการนะครับแล้วก็มีพระอินทร์เนี่ยคอยมาช่วยเหลือด้วย ทำให้ได้รับความศรัทธาและความ รักใคร่จาก ทั้งมนุษย์และสัตว์บนโลกมนุษย์นะครับ ทำให้พญาแถนเนี่ยรู้สึกว่าไม่พอใจนะครับแล้วก็คิดว่าผู้คนเนี่ย บนโลกมนุษย์เนี่ยหลงลืมตนไป จึงทำให้ฝนเนี่ย แห้งแล้งไม่ตกต้องตามฤดูกาลครับเป็นเวลาหลายปี เหล่าสัตว์และมนุษย์เนี่ยจึงได้ ทำการออกไปรบกับพญาแถนนะครับแล้วก็ พ่ายแพ้ต่อพญาแถนกลับมา พญาคันคากเนี่ยจึงออกตัวว่าตนเนี่ยจะนำทัพไปรบเองครับแล้วก็นำทัพไปรบชนะพญาแถนมาได้ ซึ่งพญาแถนเนี่ยก็ตอบตกลงว่าจะปล่อยให้ฝนเนี่ยตกต้องตามฤดูกาลดังเดิมแต่มีข้อแม้ว่า จะต้องมีการจุดบั้งไฟเพื่อ ถวายแด่ตนเนี่ยทุกๆเดือน6ของทุกปีครับ นี่ก็เป็นที่มาของบุญบั้งไฟนะครับ ในการแข่งขันบั้งไฟนะครับแน่นอนเลย มันก็จะมีเรื่องของการ ผสมดินปืนบั้งไฟนะครับซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่สุดของบั้งไฟเลยก็ว่าได้นะครับ โดยส่วนประกอบของดินปืนบั้งไฟเนี่ย ก็จะมี3อย่างครับประกอบไปด้วยอย่างแรกนะครับก็คือเป็นถ่านไม้นะครับโดย ช่างทำบั้งไฟเนี่ยเขาจะเลือกถ่านไม้ที่มีน้ำหนักเบานะครับ อย่างที่สองครับก็คือดินประสิวนะครับก็ ชื่อทางวิทยาศาสตร์ก็คือโพแทสเซียมไนเตรตนะครับ ก็อย่างที่3เนี่ยเป็นกำมะถันนะครับชื่อทางวิทยาศาสตร์ก็คือซัลเฟอร์นะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว ส่วนประกอบหลักจริงๆก็คือถ่านไม้กับดินประสิวนะครับส่วนของกำมะถันเนี่ยเป็นแค่ส่วนเสริมเท่านั้นนะครับ นี้ก็จะเป็น บั้งไฟนะครับที่ใช้ในการทำการแข่งขันในประเพณีบุญบั้งไฟนะครับ เดี๋ยวจะมีวิดีโอให้ดูนะครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนในการเตรียมการนะครับ เอาบั้งไฟขึ้นไปจุดแล้วนะครับ สิ่งที่อยู่ข้างในท่อเนี่ยนะครับ ก็คือ ดินปืนบั้งไฟที่เป็นส่วนผสม3อย่างเมื่อกี้ที่เราบอกไปนะครับ อันนี้ก็จะมีกติกาคือการแข่งขันเนี่ยจะจับเวลาเอาคนที่ บั้งไฟเนี่ยลอยขึ้นไปได้นานที่สุดนะครับ ลอยอยู่บนฟ้าได้นานที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะนะครับ โดยถ้าบั้งไฟของใครเนี่ยไม่ขึ้นนะครับ ก็จะ ถ้าบั้งไฟของใครไม่ขึ้นเนี่ยก็จะมีการเอาเจ้าของบั้งไฟนะครับ ไปลงโคลนครับ นี่ก็เป็นบั้งไฟนะครับ ทีนี้เราไปดูกันว่าสูตรส่วนผสมของมันเนี่ยเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสูตรส่วนผสมของดินปืนบั้งไฟนะครับ เขาก็จะ ในตัวของบั้งไฟเนี่ย ในแต่ละช่วงของมันเนี่ยเขาก็จะใส่ส่วนผสมที่แตกต่างกันนะครับ แล้วก็ช่างแต่ละคนเนี่ยก็จะมีสูตรส่วนผสมที่แตกต่างกันด้วยนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่นะครับ สูตรส่วนผสมของดินปืนบั้งไฟเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คือ มีช่วงที่เป็นมือฐาน3มือฐาน4มือฐาน5มือฐาน6มือฐาน7แล้วก็มือฐาน8นะครับ โดยคำว่ามือเนี่ยจริงๆมันแปลว่าดินปืนนะครับมือเนี่ยเป็นภาษาอีสานเนาะ ทีนี้ไอ้สูตรเนี่ยมันคืออะไร จริงๆแล้วมันคืออัตราส่วนที่เปรียบเทียบระหว่าง ดินประสิวกับถ่านนะครับ โดยที่เปรียบเทียบเป็นดินประสิว1ส่วนนะครับ ต่อถ่านนะครับถ่านเนี่ยก็จะเป็น ตัวเลขที่อยู่ด้านหลังสูตรส่วนผสมนี้นะครับ โดยวิธีการเปรียบเทียบวิธีการผสมเนี่ยก็จะใช้เป็นวิธีการตวงนะครับ ทีนี้เมื่อกี้เราพูดถึงว่ามันเป็นอัตราส่วนใช่ไหมครับ เราก็จะมาดูกันว่าอัตราส่วนเนี่ยมันคืออะไร อัตราส่วนเนี่ย เป็นความสัมพันธ์ของจำนวนที่เขียนเพื่อแสดงการเปรียบเทียบปริมาณ2ปริมาณขึ้นไปนะครับ ซึ่ง อาจมีหน่วยเดียวกันหรือว่าหน่วยแตกต่างกันก็ได้นะครับ โดยจะใช้สัญลักษณ์เป็น A ต่อ B นะครับ เขียนแทนอัตราส่วนปริมาณของ A นะครับ ต่อปริมาณของ B เรียก A นะครับว่าเป็นจำนวนแรกนะครับ หรือว่า จำนวนที่1ของอัตราส่วนนะครับ แล้วก็เรียก B เนี่ยว่าเป็นจำนวนหลังหรือว่าจำนวนที่2ของอัตราส่วนครับ ทีนี้เราก็จะได้แล้วว่า ไอ้สูตร มือฐาน3มือฐาน4เมื่อกี้มันคืออะไรนะครับก็มันก็คืออัตราส่วนระหว่างดินประสิวกับถ่านนะครับ ก็คือจะเป็น ดินประสิว1ส่วนต่อถ่านที่เป็นส่วนในสูตรเลขนะครับตรงนี้ โดยมือฐาน3เนี่ยก็จะมีอัตราส่วนเป็น1ต่อ3นะครับ มือฐาน4เนี่ยก็จะเป็น1ต่อ4นะครับ มือฐาน5ก็เป็น1ต่อ5มือฐาน6ก็เป็น1ต่อ6มือฐาน7ก็เป็น1ต่อ7มือฐาน8ก็เป็น1ต่อ8นะครับ แล้วก็ไออัตราส่วนตรงนี้จริงๆเราสามารถเขียนเป็นเศษส่วนแบบนี้ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ ทีนี้ ตรงนี้เราเป็นการเปรียบเทียบ อัตราส่วนระหว่างดินประสิวกับถ่านนะครับ จริงๆแล้วเราสามารถเปรียบเทียบได้หลายอย่างกว่านั้นนะครับ อันนี้ก็จะมีอัตราส่วนของดินประสิวกับถ่านนะครับมีดินประสิวกับดินปืน มีถ่านกับดินปืนนะครับ ถามว่าเอ๊ะ จากที่เราดูสูตรเมื่อกี้เนี่ยมันเป็น ดินประสิวกับถ่านใช่ไหมครับ แล้วดินปืนมาจากไหนดินปืนมันก็คือ ดินประสิวนะครับผสมกับถ่านนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นดินปืนเนี่ยก็จะเท่ากับดินประสิวเนี่ยบวกกับถ่านนะครับ ก็จะได้ อัตราส่วนตามนี้เนาะ พอพูดถึงอัตราส่วนปุ๊บ สิ่งที่จะตามมาเลยนั่นก็คือเรื่องของสัดส่วนนะครับสัดส่วนเนี่ยก็คือจะเป็นประโยคที่แสดงการเท่ากันของ2อัตราส่วนนะครับ ยังไงนะครับก็อย่างเช่นนี้นะครับ ตรงของสูตรมือฐาน3นะครับ สัดส่วนเนี่ย มันคือการเท่ากันของ2อัตราส่วนใช่ไหมครับอย่างอันนี้1ต่อ3เนี่ยมันก็จะมีค่าเท่ากับ2ต่อ3อย่างนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการเขียนสัดส่วนนะครับ อย่าง1ต่อ4เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ2ต่อ8นะครับ3ต่อ4เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ6ต่อ8ครับ ทีนี้สัดส่วนมันช่วยอะไรได้บ้าง สัดส่วนมันช่วยในการคิด ว่า นี่นะครับ อย่างเช่น ถ้าเราต้องการผสมดินปืนเนี่ยโดยใส่ ถ่านลงไปสัก15ถ้วยตวงเนี่ยนะครับเราสามารถ เขียนในรูปของสัดส่วนได้ก็เป็น1:3นะครับเท่ากับ A ต่อ15นะครับ A คืออะไร A ก็คือ ส่วนของดินประสิวนะครับ ทีนี้เราก็จะสามารถหาได้ว่าเราจะต้องใส่ดินประสิวเข้าไปเท่าไหร่นะครับถ้า ใส่ ส่วนของถ่านลงไป15ถ้วยตวงนะครับ เพราะว่า อย่างที่เราบอกนะครับว่าไอตัวอัตราส่วนเนี่ยมันสามารถเขียนเป็นรูปเศษส่วนได้ เราก็สามารถแก้หาค่า a ออกมาได้นะครับ ก็คือ a เนี่ยเท่ากับ5นะครับก็คือ ต้องใส่ ดินประสิวลงไป5ถ้วยตวงนะครับถ้าเราจะใส่ถ่าน15ถ้วยตวงนะ ในสูตรของมือถ่าน3นะครับ แล้วสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะครับคือการเปรียบเทียบจำนวน1กับ100นะครับโดยใช้หลักการของอัตราส่วนที่มีจำนวนหลังเนี่ยเป็น100นั่นก็คือเราสามารถเขียน อัตราส่วนเนี่ยในรูปของ ร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ อย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นในสูตรของมือฐาน4นะครับ มือฐาน4เนี่ยดินประสิวต่อถ่านก็จะเป็น1:4เนาะทำยังไงให้มันเป็น ส่วน100ก็คือการคูณ25เข้าไป ทีนี้การคูณถ้าจะคูณแล้วให้เลขมันมีค่าเท่าเดิมครับเศษส่วน ต้องคูณทั้งเศษและส่วนนะครับ ทีนี้ เราก็จะได้เป็น25ส่วน100นะครับ ก็คือเป็นการเปรียบเทียบกับ100เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นร้อยละแล้วนะครับ ก็ส่วนของดินประสิว ต่อดินปืนนะครับก็ทำเหมือนกัน ก็เอาคูณ20เพื่อให้ได้100นะครับในส่วนของค่าตัวที่2ส่วนของเศษส่วนของส่วนนะครับ ถ่านต่อดินปืนก็คูณ 20 เหมือนกันครับ ทีนี้เราก็จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย คณิตศาสตร์มันแทบจะสอดแทรกอยู่ในทุกอย่างเลยนะครับ ในฐานะที่เราเป็นครูเนาะเราก็ สามารถเลือกหยิบมาใช้ได้นะครับ โดย สามารถหาสิ่งที่มันน่าสนใจนะครับ มาเพื่อ สร้างความสนใจให้กับผู้เรียนของเรานะครับ ให้ผู้เรียนของเราเนี่ยมีความกระตือรือร้นอยากที่จะเรียนรู้นะครับ อย่างเช่นเรื่องนี้ก็คงเป็นเรื่องที่ใหม่มากๆเลยนะครับ ที่เอามาคิดในการหา อัตราส่วนสัดส่วนหรือว่าร้อยละนะครับ ก็ อยากจะฝากไว้นะครับ ก็คือ เอาสิ่งรอบตัวสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเนี่ยมาใช้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดครับ คณิตศาสตร์เนี่ยมันอยู่รอบๆตัวเรานะครับ ขอบคุณครับ